สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เลยนะคะอ่าวันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ อันนี้ลุ้นได้ทั้งสี่นอยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่อาจจะยังไม่รู้เนาะแอดลงสองสูตรนะคะ ก็คืออ่าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ แล้วก็สูตรมัดรวมเนาะสูตรมัดรวมที่เป็นตารางนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แล้วก็แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าแอดลงเพื่อเป็นแนวทางนะคะ แอดกับบลูคือกันเด้อพี่น้องจ๋าว่าสิออกตัวใดยังไงเนาะอ่ะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นเผื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกับแอดท่านอื่นนะคะสำหรับของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะวันที่ ยี่สิบสอง แอดพาหลุดเด้อพี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ให้ไปหลุดที่ศูนย์ ศูนย์บ่มาจากตัวพี่น้อง แต่ว่าตัวเด่นที่ห้ากับสามมาเนาะ เด่นที่ห้ากับสามมาแอดพาหลุดศูนย์ มือนี้หลุดพี่น้อง ถ้าใครนำห้าไปเป็นแนวทางก็จะได้นี่ ห้าสี่ สามห้า หนึ่งห้า ห้าห้า เบิ่งโลดพี่น้อง ถ้าใครนำห้ากับสามไปเป็นแนวทางห้าน่ะมาสี่คู่เลยนะคะ เสียดายมากๆเลยอะแอดพลาดจริงๆ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะ มาเฉพาะตัวเด่นนะคะอ่ะไปแก้มือกันของวันที่ ยี่สิบสาม นะคะพี่น้องจ๋าขอให้พวกขอให้ปังเนาะแอดก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้เนาะวันไหนเข้านี่ก็ดีใจนะพี่น้องจ๋าวันไหนหลุดเครียดเช่นกันนะคะ กลัวพี่ๆ เอฟ ซี เสียตังค์เนาะอ่ากว่าจะได้แนวทางแต่ละแนวทางพี่ๆจ๋าสุดยอดเลย หาทุ่มครึ่งหาทุ่มจะครึ่งแล้วก็ยังไม่ได้เฮ็ดคลิปอยู่โอ้ยเลิกงานกะค่ำพี่น้องเลิกมาก็สองสามทุ่มแล้วฝนก็มาตกมันอัดคลิปไม่ได้เนาะก็ต้องนั่งคำนวณรอระหว่างฝนนี่ฝนซาแล้วนะคะก็ได้มานั่งอัดคลิปไว้เพราะว่าแอดทำตอนเช้าไม่ทันนะคะตื่นตีสี่ครึ่งพี่น้องนอนดึกตื่นเช้าตอนนี้ตาเป็นหมีแพนด้าแล้วนะคะอันเบิ่งสภาพบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อ่าหากท่านไหนนะคะพี่น้องจ๋า อ่าสนใจนะคะสนใจอยากจะสนับสนุนช่องแอดมาเด้อมาเอากาแฟไปกินนะคะแอดไลน์ตามนี้ด้วยเนาะแอดไลน์ตามนี้เลยนะคะหากพี่ๆท่านไหนสนใจกาแฟ หรือว่าอยากลดหุ่นนะคะพี่ๆจ๋าอ่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวแอดทานเองนะคะแอดทานแล้วเห็นผลจึงนำมาบอกต่อพี่ๆนะคะแอดทานเซตนี้นะคะจากน้ำหนักหกสิบตอนนี้เหลือห้าสิบเอ็ด อ่า ทานไปแค่สองชุดนะคะไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะพี่น้องจ๋าเป็นโปรตีนเนาะเราก็ไม่เหนื่อยนะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเด้อพี่น้องจ๋าบ่แม่นยาลดน้ำหนักเด้อนี่ อ่าทำจากถั่วนะคะ คุมหิวได้ด้วยเนาะพี่น้องจ๋าหากพี่ๆท่านไหนไม่ทานกาแฟ แอดก็มีโกโก้นะคะติดต่อสอบถามตามไลน์นี้ได้เนาะพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านทักมาหาแอดเนาะอ่า สั่งไปแล้วนะคะคนละสี่กล่องห้ากล่องสามกล่องกล่องเดียวแอดก็ส่งให้เด้อส่งฟรีนะคะสนใจทักทายได้ แอดก็ติดต่อสอบถามเราก็คุยกันเรื่อยๆเนาะว่าโอเคไหมทานยังไงเป็นไงแอดก็ถามตลอดนะพี่ๆก็โอเคนะคะ อ่าผลตอบรับก็ดีนะสั่งแล้วสั่งอีกนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็จะคอยอ่าดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะคะ กล่องเดียวก็สั่งเด้อพี่น้องจ๋าแอดกล่องเดียวก็ส่งแหม มามามาสนับสนุนช่องแอดหน่อยเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆอีกนะคะ มิตรภาพดีๆเรามีให้กันเนาะหักกันใบก่อนเนาะพี่น้องจ๋าดีกว่าเกลียดกัน ดีกว่าสร้างกันเนาะอืมพูดคุยทักทายถามข่าวถามข่าวกันได้เด้อ แอดกัน บ่ยิงดอกพี่น้องจ๋าพูดคุยได้นะคะพี่น้องจ๋าอย่าไอ้นี่กันเนาะอาจจะเป็นคนเว้าบ่เก่งนำเนาะเว้าบ่เก่งแต่ก็พี่ๆก็มีทักถามข่าวถามข่าวก็ขอขอบคุณมากๆนะคะที่เป็นห่วงเนาะบางท่านก็บอกว่าแอดถ้าดึกไม่ต้องทำแนวทางเนาะ วันไหนทันค่อยลงนะคะเห็นนอนดึกทุกวันเนาะพี่ก็ทักมาถามนะคะ อ่ะกลับมาที่ฮานอยเราแอดอาจจะพูดเยอะพูด <laughs> ขนาดบ่บ่เก่งเด้อนี่พี่น้องจ๋าบ่บ่เก่งเนาะ อ่ะก็ ไปเนาะพี่น้องจ๋าแบ่งปันแนวทาง แอดแบ่งปันแนวทางแล้วพี่ๆก็มาแบ่งปันกาแฟแอดไปทานเด้อ อ่ะมาดูตัวเด่นในกันที่ฮานอยนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าสำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดก็จะมีสอง ศูนย์ สี่ นะคะแอดจะวิ่งรูดที่สองนะคะถ้าไม่ชอบสองก็เอาสี่กับศูนย์ไปพิจารณาดูนะคะ อันมือนี้ก็ศูนย์มาอีหลีเด้อพี่น้องจ๋าแอดให้ศูนย์วันนี้ไม่เข้าแต่คำนวณออกมาวันนี้มันศูนย์มาอีก อ่ะ ศูนย์กับสองสูสีนะคะพี่น้องจ๋าแอดเลือกไปที่สองนะคะ อ่ะสองมีอะไรกันบ้างรูทที่สองก็มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่พูดคุยทักทายแอดได้เด้อพี่น้องจ๋าถ้าแอดงานไม่ยุ่งจริงๆแอดก็ตอบได้เนาะพูดคุยถามข่าวถามข่าวกันได้เด้อพี่น้องจ๋าหรือว่าผู้ใดมีแนวกินแซ่บๆปลาแดกแซ่บๆก็ส่งมาให้ซิมก็ส่งมาเด้อพี่น้องจ๋า กินเบิดนั่นล่ะปลาแดกแฮ่งแนวแซ่บแนวมักเนาะค่ะเนาะ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะ มิตรภาพทางโลกออนไลน์เราอาจจะเจอเคยเจอกันแต่เรา ยังไม่รู้จักกันนะคะพี่ๆจ๋า รักกันไว้ก่อนนะคะ อ่ามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ สำหรับสองนะคะแอดก็จะมีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสองวันนี้ระวังกันเบิ้ลระวังเบิ้ลเด้อ เบิ้ลออกมาสามคู่เลยนะคะ สองสอง สองสี่ สองห้า สองเก้านะคะพี่พี่จ๋าอ่ะ ถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้เนาะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะหากพี่ๆท่านไหนยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะแอดจะปักลิงก์ไว้ที่สูตรมัดรวมนะคะแอดลงสองสูตรเด้อสูตรอ่า ฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะแอดจะปักลิงก์ไว้ที่สูตรมัดรวมนะคะสามารถจิ้มลิงก์เข้าไปได้เลยนะคะบ้านทรัพย์มงคลเนาะ อ่า คลิปนี้นะคะแอดก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ